สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน FC เก่าใหม่ทุกคนเนาะ วันนี้วันพุธนะคะ วันที่ 10 สิงหาคม พศ 65 พศ 22 นะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาจ้ะ เนาะ สำหรับสายกินสายทำงานเนาะค่ะเพื่อนๆ สายงานก็ทำงานสายกินก็กินเนาะค่ะ <laughs> มาเด้อจ้ะเด้อก่อนอื่นก็ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจที่เขามารับชมเขามากดไลค์กดแชร์ให้สาวไทยเนาะค่ะเนาะ โอเคมานี่เมนูวันนี้เสนอ เมนู ลาบหมูบดเนาะค่ะลาบหมูบดนึกอยากจ้ะ ขนมจีนก็อยากจะว่า ทำวันละนิดละหน่อย แล้วก็มีเนาะค่ะ มะเขือ ไอ้มะเขือเทศจ้ะมะเขือเทศสีแดง สีเหลืองเนาะค่ะสีออกส้มจ้ะส้มบอกไม่ถูก มันมีสายสีเด้อค่ะเด้อนี่ดูดีๆจ้ะ สวยเด้อค่ะเด้อนี่มันจะออกคล้ายๆกัน ตัวนี้ออกสีอ่อนเหลืองคล้ายๆ ลูก องุ่นอันนี้ก็จะออกสีส้มอันนี้สีแดงเนาะค่ะสีส้มสีแดงสีเหลืองเนาะค่ะสามสี ประมาณนั้นแบบขายเขาขายเป็นแพ็ครวมกันก็2 ยูโร ลดราคา ผักบ่มีก็มีต้นหอม ใส่เห็ดหอม เห็ดหอมลงไปด้วย ตอนทำบ่ได้ ถ่ายคลิปไปจะเด้อ มาจ้ะ แซ่บมาแล้วมีข้าวสวยด้วยจ้ะ ลงไม้ลงมือกินเลย ลาบบ่มีน้ำเลยไหม <laughs> ข้าวคั่วดูดน้ำไปหมดเลย ใส่พริกสดลงไปพริกผงข้าวคั่ว ผงนัวปลาร้าบ่ใส่มือนี่จ้ะ น้ำแห้ง ลาบแบบแห้ง มากลาบก้อย จะกินแบบน้ำเจาะๆเจาะๆเนาะค่ะ <laughs> มาเด้อจ้าเพื่อน FC เก่าใหม่ทุกคนจ้า พี่เพื่อนน้องๆทุกคน พี่ๆน้องๆทุกคนทุกๆประเทศเนาะค่ะ เห็นอยากเห็นเขาลาบอันนั้นกินกันก็นึกอยากเนาะค่ะ อากาศร้อนมาก29 องศา ใส่ใบสะระแหน่ด้วยแซ่บ ปลูกเองใบสะระแหน่ ใส่ตะไคร้ไปด้วย ตัดเอามาต้นหนึ่งที่ตะไคร้อยู่ในสวนนะคะปลูกเอง ตะไคร้สดก็มี แช่แข็ง เห็นบ่น้อบัดนี้ เห็นละ เป็นมังกรเฝ้าถ้ำเนาะค่ะ นั่งกินนอนกิน เป็นเสือเฝ้าถ้ำว่าติ เป็นมังกรเฝ้าถ้ำว่าติ <laughs> เว้าเล่นๆ เด้อจ้ะเด้อ สนุกสนานกันไป บ่รู้จะพูดอิหยังจ้ะ มาเด้อจ้ะ แซ่บๆ ลาบหมู ง่ายๆ เห็ดหอม กินส้มตำ ตำส้มเนาะค่ะ ลาบบัดนี้ ลาบหมู แซ่บๆ ยั่วๆ จ้า ทางนี้ก็เป็นเวลาเท่าไหร่ บ่าย 1 บ่าย 1 กว่าจะบ่าย 2 แล้วจ้ะ เน็ตไม่รู้เป็นไรจ้ะ เน็ตอีกอันนึงอะ เน็ตบ้านอะ แต่ว่าอันเน็ตบ้านเสียเป็นเดือน ไม่รู้เป็นไอมีปัญหาอะไร แต่ว่าเน็ตที่เราจ่าย 30 ออยหรือไง เราก็ไม่รู้ เราบอกไม่ถูกอะ มันมีสองเน็ตเนาะ ประมาณนั้น บอกไม่ถูกอะ เขาเรียกอะไรเพื่อน มีสองระบบอะ เราก็ไม่เรียกไม่ถูก สำรองประมาณนั้นแหละ แซ่บ เสียดายบ่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ มาเด้อจ้ะ สาวๆ เหลือน้อย ทางสวีเดน ได้หยังกินข้าวน้อ มาจ้ะ สาวๆ ทุกคน สาวส่ำน้อย สาวเหลือน้อย <laughs> ชื่ออะไรนะ ชื่อช่องสาวๆ สวีเดนเนาะ เพิ่นกินแซ่บๆ นะคะ พี่ผักกาดหอม มาเด้อจ้ะ ยายเตี้ย น้องยุตี น้องโอม พี่มอนเนาะค่ะ เพื่อนๆ ทุกคนละจ้ะ น้องฝน สวีเดน แม่ขวัญ มาจ้ะพี่รัน พี่รันก็กลับจากไทยแล้ว <coughs> เขาพากันกลับไปเที่ยวเมืองไทยกลับกันหมดละ บางคนก็กำลังไป บางคนก็กำลังกลับ <laughs> ไม่ได้วางแผนว่าจะกลับไทยปีนี้ ก็เลยบ่ได้ไปจ้ะ คอยดูก่อนปีหน้า จะได้ไปหรือเปล่าไม่รู้เลยจ้ะ เสียดายบ่มีผัก บ่ได้เก็บในสวนมากิน ผักคะน้าใบหยิก พริกลูกชุบจ้ะ <laughs> บ่แม่นพริกแท้ นึกอยากกินขนมลูกชุบนะคะ แต่ทำยากมาก ล้างถั่วเขียว แช่ นึ่ง บด กวน ปั้นพิมพ์ ทาสี ลูกชุบ ทาชุบวุ้น แล้วก็เสร็จ เมื่อก่อนทำไม่เป็น เดี๋ยวนี้ทำเป็น ตั้งแต่ทำ YouTube มาเนี่ย อยากกินอะไรทำอะไรเราก็กดเข้าไปใน Google เนาะค่ะ นั่นแหละ ขอบคุณ ไงพี่ YouTube ก็ไงก็เห็นใจด้วยเถอะจ้ะ <laughs> ไงก็เปิดให้คลิปเราให้เพื่อนๆทุกคนได้เห็นได้เจอสาธารณะ ไงก็ขอบคุณยูทูบเบอร์เนาะค่ะที่เขามารับชม ที่เขามาดู ทำมาหลายปีแล้วค่ะเพื่อน พี่ยูก็สงสารเนาะค่ะเนาะถ้าสงสารก็ช่วยในเด้อจ้ะ <laughs> ฟังบ่รู้เรื่องก็ ขอขอบคุณหลายๆ ที่เขามาดู เนาะค่ะ ถึงทำบ่เก่งเนาะค่ะแต่ว่าก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เขามารับชมด้วยจ้ะ ทำไปเรื่อยๆมันจะได้ไม่เหงาเนาะ อยากจะทำแบบสร้างรายได้แต่ว่ายังบ่ผ่าน หรือผ่านแล้วก็ไม่รู้เราก็ทำไม่เป็นเนาะค่ะถ้าเข้าใจอะไรมันก็ง่าย ถ้าไม่เข้าใจอะไรมันก็ยาก เนาะ ถ้าเจอเพื่อน YouTube สักคนหนึ่งถ้าเขาสอนเขาทำอย่างนั้นนี่เออได้อยู่ ได้อยู่เมื่อก่อนได้ แล้วนี่ลืมหมด ระบบแบบนั้นแบบนี้โอ้ยาก โอ้ยเผ็ดนะ พริกสด มีน้ำสด น้ำน้อยๆเอาเจาะ ไปแล้วเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคน ที่เข้ามารับชมเนาะค่ะยังไงก็ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการรับชมคลิปที่เราทำเนาะค่ะเนาะ ก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวไทยด้วยเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายไปนะคะ <laughs> ทักทายนิดน้อยเนาะค่ะกินนิดหน่อยจ้ะ อย่าลืมเด้อลองลาบกินก่อยกินจ้ะบ๊ายบายไปเลยค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขในการรับชม ในการกินเนาะค่ะเนาะบ๊ายบายขอบคุณมากจ้า บ๊ายบายค่ะขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีทางเมืองไทยเนาะ บ๊ายบาย <laughs>